สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่นะคะจะมานำเสนอรถกระบะน่าใช้งานนะคะผ่อนเพียงเริ่มต้นประมาณ 6,000 บาทต่อเดือนนะคะเป็น Toyota Revo นะคะตัวนี้เป็นโฉม Revo นะคะตัว 2.4J นะคะปี 2015 ไมล์วิ่งอยู่ 124,000 โลนะคะกับราคาขาย 375,000 บาทค่ะนะคะบอกเลยคันนี้นะว่าได้รถโฉมใหม่นะคะผ่อนเพียง 6,000 ต้นๆต่อเดือนนะคะดอกเบี้ยถูกได้เลยนะคันนี้นะดอกเบี้ยเริ่มต้นของเรานะฮะลูกค้ามีเครดิตนะเริ่มต้นที่ 2.99 กันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าค่ะ มาเดี๋ยวเรานะฮะพาลูกค้าท่านเลยนะฮะไปรับชมรับฟังดูกันดีกว่านะฮะว่ารถคันนี้ราคา 375,000 บาทคุ้มค่ายังไงนะฮะกับราคาที่เสียไปนะคะไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะดวงขนาดใหญ่นะคะบอกเลยว่าสว่างมากๆนะคะคันนี้นะ กระจังหน้าสีดำนะคะกระจังหน้าสีดำซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะคะกระจังหน้าด้านล่างก็เป็นสีดำนะคะ สวยงาม นะคะคันนี้นะจะเอารถไปใส่ตู้ทึบก็ได้นะคะหรือจะเอาไปวิ่งใช้จ่ายเอาไปวิ่งใช้งานนะคะในครอบครัวก็ได้สบายๆเลยนะคะผ่อนสบายๆฟรีดาวน์นะคะคันนี้นะฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยคุณพี่ขานะผ่อน 6,000 กว่าบาทต่อเดือนคุณพี่ถูกมากๆคุ้มมากๆนะคะ ล้อแม็กอลลอยนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะคุณลูกค้าขาพร้อมยางนะคะ Bridgestone ปี 19เลยนะคะทั้ง4เส้นคุณพี่ขาได้รถ ถูกไม่พอได้ยางปีใหม่ทั้ง4เส้น นะคะได้ยางปีใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะตรงนี้ สวยงามนะคะราคาถูกมากราคาดีมากนะคะ กระจกมองข้างนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมแท้นะคะคุณพี่ขา เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะสวยงามนะสีดำคุมโทนเป็นโทนสีดำนะซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวด้านนอกถือว่าโอเคนะคะ กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้านะคะตรงนี้ นะ ดูเลยนะคะน่าใช้งานนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ นะคะไมล์วิ่ง 124,448 กิโลนะคะคันนี้นะราคาขาย 375,000 บาทนะคะรถมือเดียวนะคะ 2.4J ปี 15 นะคะคุ้มค่าแน่นอนถูกแน่นอนคุณพี่ขา นะ เครื่องเล่นนะคะทั่วไปเลยนะใช้งานตรงนี้ได้หมดเลยคุณพี่ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ manual นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะคลายความร้อนได้ดีสุดๆนะคะฝ้าเพดานด้านบนไม่มีรอยยันอักขระแต่อย่างใดนะคะสวยงามใสสะอาดนะคะคุณพี่คันนี้ Open Cab cab เปิดได้นะคะไม่ได้แคบอย่างที่ท่านคิดนะคะไม่ได้แคบอย่างที่ท่านคิดนะ เอาไปวิ่งเคอรี่ Shopee Lazada ก็ได้นะรถตอนรถ cab เนี่ยนะคะเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวนะคะเอาไปแต่งก็ได้ได้หมดเลยนะตัวนี้นะคะ 375,000 บาทนะคะกับราคานี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะแม็ก liner ยังใหม่อยู่เลยนะแม็ก liner ไม่เคยถูกการใช้งานหนักนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่ารถของเรานะคะไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนชนหนักไม่เคยแน่นอนนะคะตรงนี้ ไฟท้าย multi reflector นะคะโฉมเนี่ยฮะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะคะ 2.4J นะคะปี 15 cab นะคะตัวนี้ กันชนท้ายนะคะเป็นโครเมียมแท้นะคะ สวยงามนะ จองนะคะจองเพียง 1,000 บาทพอนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะนอกสถานที่ทั่วประเทศเลยคุณลูกค้าค่ะแค่เต็มเอกสารนั่งรอที่บ้าน เรามี marketing วิ่งเซ็นทั่วประเทศเลยนะคะคุณพี่นะจังหวัดไหนก็ออกได้นะคะจังหวัดไหนก็ออกได้นะคะฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้นะคะพร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆอีกมากมายที่รอลูกค้าอยู่นะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะรถคันที่เอมมี่เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นะคะคือ Toyota Revo 2.4J นะคะ OR เป็น cab นะคะปี 2015 ไมล์วิ่ง 124,000 โล ราคาขาย 375,000 บาท ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่ไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากมาลองขับนะคะหรืออยากมาลองขับนะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะมาได้เลยที่ถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย 95 นะคะบริษัทของเราอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเอมมี่อัปเดตคลิปถัดไปนะคะก็ เตรียมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ